สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับแจมมี่ ปณิชดาค่ะ วันนี้จะมีข่าวบันเทิงมันๆสนุกๆมาให้ชมกัน ไปดูกันเลยค่ะ
มาที่กองละครดวงใจเจ้าป่าสมชื่อเรื่องเพราะถ่ายทำในป่าเป็นส่วนใหญ่ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันก็คืออากาศที่ร้อนได้ใจสุดๆ เหล่านักแสดงก็หาวิธีคลายร้อนไปตามๆกัน โดยเฉพาะนางเอกของเรื่องอย่างแจมมี่ ปาณิชดา คนนี้ได้ฉายาเจ้าแม่อุปกรณ์เพราะพกอุปกรณ์คลายร้อนไว้เพียบพกอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ
ความร้อนนะคะ เราก็มีวิธีคลายร้อนค่ะ
อือฮึ
ของแจมก็จะพกพัดลม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพัดลมถือพัดลมตั้งพัดลมแขวนคอ
อือฮึ อืม ที่สำคัญก็คือมีแอร์ด้วยของพี่แจมส่วนเราก็คือไปพึ่งพาอาศัยเขา
ใช่ ได้ ใช่มีโหมดมีทุกแบรนด์แบรนด์ไหนจะมาบอกได้เลยนะคะ
เข้าได้นะ
คือเราทำอะไรกับสภาพอากาศไม่ได้เราก็ทำได้แค่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเราคลายร้อนได้มากที่สุด
อือฮึ ใช่ แล้วที่กองเขามีอันนี้ด้วยนะถุงน้ำแข็งใช่ไหมแล้วก็แบบคอยประคบเพื่อไม่ให้มันแบบร้อนจากข้างในเกินไป
พร้อมรับค่ะ แล้วก็รับแล้วด้วยค่ะ
เอาหมดฮะ
อมพญาไฟเนาะก็ไฟสมชื่อเรื่องจริงๆแล้วก็เรื่องเนี้ยบูด้วย
อืม อืม
มันก็เลยทำให้แบบความร้อนมันมากขึ้น
อือฮึ ก็ขอฝากละครดวงใจเจ้าป่าด้วยนะครับพวกเราทำกันเต็มที่มากครับรับรองว่าละครเรื่องนี้สนุกถูกใจทุกๆคนแน่นอนครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ กลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ